ที่คุณผู้ชมส่งมาเมื่อเบรกที่ผ่านมาคุณสมชายบอกว่าวังน้อยฝนตกนะครับ
ค่ะ
อีกท่านหนึ่งบอกว่าลาดกระบังฝนตกแล้วแต่ว่าชอบเพราะว่าสดชื่นดีนะฮะ
ค่ะก็ถือว่าเป็นพื้นหลายพื้นที่นะคะที่ตกพร้อมๆกันนะคะสองวันมาแล้วนะคะ
อืม ใช่แต่ว่าฝนตกแบบนี้ต้องระวังเรื่องของสัตว์มีพิษที่จะเข้าไปในบ้านด้วยก่อนนี้ก็จะมีงูท
อ่า Talk of the Town เลยนะ
ี่เข้าไปที่ไปที่ส้วมของชาวบ้านใช่ไหมฮะก็ต้องระวังกันด้วยช่วงนี้อาจจะมาเยอะหน่อยนะฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะนอกจากงูสัตว์เลื้อยคลานต่างๆแล้วนะคะแมลงตอนนี้มีแชร์ในโลกโซเชียลจำนวนมากเหมือนกันนะคะเกี่ยวกับแมลงที่บอกว่าต้องระวังเพราะว่าเขาไม่ได้มากันน้อยๆเขามากันเยอะมากนะคะนับเป็นแสนตัวทีเดียวนะคะสำหรับบ้านต่อหลังนะคะซึ่งกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขค่ะบอกว่าได้ให้เฝ้าระวังแมลงที่มาในช่วงหน้าฝนนี้นะคะป้องกันไม่ให้ชอนไชเข้าไปในหูหากสัมผัสแล้วบางคนอาจจะมีอาการแพ้ด้วยค่ะ
ครับ ยังไงฮะ
นายแพทย์ภานุมาศ ญาณเวทย์สกุลรองอธิบดีกรมควบคุมโรคกล่าวว่าในช่วงเข้าสู่หน้าฝนเหล่าแมลงที่ซ่อนตัวอยู่ก็จะออกมาและขยายพันธุ์อย่างรวดเร็วซึ่งแมลงที่พบมากช่วงนี้ก็คือแมลงปีกแข็งนะคะที่อาศัยอยู่บริเวณกองปุ๋ยและก็เล้าเป็ดเล้าไก่ซึ่งเป็นแหล่งเพาะพันธุ์เนื่องจากแมลงชนิดนี้กินอาหารได้หลายอย่างนะคะทั้งเมล็ดพืชรวมทั้งวัตถุที่เน่าเปื่อยทำให้ขยายพันธุ์ได้อย่างรวดเร็วซึ่งหากแมลงบุกเข้าสู่ที่พักอาศัยเป็นจำนวนมากควรป้องกันไม่ให้แมลงเข้าหูเข้าตาแม้ว่าแมลงชนิดนี้จะไม่มีรายงานว่าเป็นพาหะนำโรคมาสู่คนแต่เนื่องจากลำตัวและขาของแมลงจะมีหนามแหลมค่ะซึ่งอาจจะขีดข่วนผิวหนังคนผู้ที่แพ้อาจจะมีอาการคันบวมแดงซึ่งไม่ควรเกาให้มีรอยถลอกนะคะเพราะว่าอาจจะเกิดอาการติดเชื้อได้หากมีอาการรุนแรงควรไปพบแพทย์เพื่อที่จะรักษาตามอาการค่ะสำหรับวิธีการกำจัดแมลงก็คือการฉีดพ่นสารเคมีกำจัดแมลงหรือว่าวิธีง่ายๆนะคะก็คือเตรียมน้ำละลายใส่ผงซักฟอกไปวางไว้ใต้ดวงไฟเพื่อที่จะดักแมลงที่มาเล่นไฟในช่วงกลางคืนค่ะ นายแพทย์ภานุมาศกล่าวอีกนะคะว่าช่วงฤดูฝนปีนี้ค่อนข้างยาวนานค่ะนอกจากแมลงแล้วสิ่งที่ต้องเฝ้าระวังก็คือยุงลายค่ะที่จะก่อให้เกิดไข้เลือดออกอยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมนะคะคุณประชาชนทั่วไปนะคะให้เร่งมือป้องกันลูกน้ำยุงลายตามมาตรการของกรมควบคุมโรคเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดของไข้เลือดออกด้วยค่ะ